สวัสดีครับ จากช่องวัฒนามาแชร์นะครับ วันนี้จะพาไปชมบรรยากาศการส่งมอบรถใหม่ All New เอ็ม จี ห้า คันแรกของโชว์รูมสาขานางรอง โดย เอส ซี ขนุนสุภาวิตาครับ โดยรุ่นที่ส่งมอบในวันนี้นะครับ เป็น All New เอ็ม จี ห้า รุ่น หนึ่งจุด ห้า ดี ซี วี ที สีขาว Arctic White ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เอ็ม จี ห้า คันนี้นะครับที่ส่งมอบเป็นคันแรกของโชว์รูมสาขานางรอง และเป็นคันแรกของลูกค้าอำเภอหนองกี่ครับ เดี๋ยวเชิญรับชมบรรยากาศการส่งมอบกันเลยนะครับ เป็น เอ็ม จี ห้า คันแรกก็จะมีความตื่นเต้นทั้งตัวลูกค้าและตัว เอส ซี เองนะครับ ถ้าหากสนใจแคมเปญรถใหม่ เอ็ม จี ทุกรุ่นนะครับ สามารถทักหาเซลล์เจี๊ยบได้เลย เดี๋ยวจะฝากเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชม